ครับผม ฮัลโหลครับ อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ พบกับผมเมาเรคคอร์ดครับ กับรายการเมนูเทรดเช่นเคยนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สิบแปด นะครับ สิงหาคมนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ สถานการณ์เซ็ตนะครับของวันนี้นะครับ ก็คือปิดตัวนะครับ ต่ำลงกว่าแท่งเมื่อวานนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณ ในทางลบนะครับ แล้วก็ลงต่ำกว่ารอบที่แล้วนะครับ ที่เป็นโล คือสร้างเริ่มสร้างโลใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วัน อังคารเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นว่า จะสามารถยืนเหนือ หนึ่งสาม สองสี่ หนึ่งสามสองหก หรือ หนึ่งสามสามศูนย์ ตรงนี้ได้ไหมนะครับ ถ้าไม่สามารถยกตัวกลับคืนขึ้นไปตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะเป็นแนวโน้มในทางลบ นะครับ อาจจะค่อยๆลงก็ได้นะครับ หรือว่า จะลงแรงอันนี้ก็ต้องค่อยดูไปทีละจุดนะครับ แต่สถานการณ์ของเซ็ตไม่ค่อยดีนะครับ แต่ดูสภาวะของตลาดโลกเองก็ยังบวกลบสลับกันไปกันมานะครับ ยังไม่มีอาอาการลบที่รุนแรงครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในเมื่อลบไม่รุนแรงนะครับ เซ็ตเองก็อาจจะซึมนะครับ แล้วก็เวลามันซึมนะมันจะเล่นยากครับ หุ้นมันไม่ขึ้นแล้วก็ไม่ลงนะครับ ไม่ค่อยไปไหน หาหุ้นก็จะเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มาดูหุ้นที่น่าสนใจในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับผมนะ อ่า SVOA นะครับ SVOA เองนะครับ ก็คือ หลังจากที่ ยกตัวขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ บวก แล้วก็เจอโดจิแท่งนี้นะครับ ก็ทำให้ไหล กลับมาสะสมตรงนี้นะครับ ลักษณะกราฟคล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ วอลุ่มเริ่มมานะครับ แต่ราคาไม่ไปนะครับ บวกแค่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเองนะครับ ตัว SVOA เองน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ถ้าสามารถเบรก หนึ่งจุดสองศูนย์ ไปได้ก็จะเป็นการไต่ระดับของราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ที่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ อะไรก็ว่าไป แต่ SVOA เองไม่ควรหลุด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือโลของวันนี้เลย อ่า หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ น่าสนใจนะครับ แล้วก็งบออกมาดีนะครับสำหรับ SVOA มาไว้ก่อนเหมือนกันนะครับ JWD นะครับ วันนี้เองเบรกตัวมาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ บวกไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ SVOA เองเนี่ย เอ้ย JWAD นะครับ ยังคงเป็นการไซด์เวย์นะครับ ตรงชุดนี้เดี๋ยวลากเส้นใหม่ ก็ยังคงอยู่ในกรอบของการไซด์เวย์ตรงนี้อยู่นะครับ ตราบใดที่ยังไม่เลย หกแปดห้า ยังมองเป็นการไซด์เวย์ตรงนี้นะครับ คือตัวนี้นะครับก็ขึ้นวันลงวันขึ้นวัน พวกนี้อาจจะลง อะไรอย่างนี้ครับแต่ถ้าไม่ลงพวกนี้จะเบรกนะครับ สำหรับ JWD ก็ถ้าเบรกนะครับ ก็จะเบรกที่รุนแรงนะครับอาจจะเลย ตรงนี้ไปก็ได้นะครับเรามาลองวัดดูว่ามันจะเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมครับจากตรงนี้ อ่ะ เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ เลยทีเดียวนะครับ อ่ะนี่ครับ คือถ้ามันเลยเนี่ยมันจะเลยไปอย่างเงี้ยครับสำหรับ JWD อันนี้ก็ต้องมาลุ้นนะครับ ว่ามันจะสามารถฟอร์มตัวยกขึ้นไปได้ไหมนะครับ บวกลบลบบวกมันก็เป็นประมาณนี้ อืม ครับก็ขึ้นอยู่กับเซตเป็นใจหรือเปล่านะครับถ้าเซตไม่เป็นใจนะครับวันพรุ่งนี้อาจจะ แค่โดจิตรงนี้ครับแล้วก็ไหลลงอันนี้ต้องระวังนะครับ เวลาถ้าเราจุดคัดนะครับเราก็วางเส้น trend line ตรงนี้ไปเลยครับ ถ้ามันลงมาต่ำกว่า หกจุดห้าห้า ให้หนีไปก่อนนะครับ สำหรับ JWD TEAMG นะครับเสียดายมากเลยครับวันนี้ขายไปแล้วนะครับ ขายหมูด้วยครับขายแถวๆนี้นะครับ พอเห็นตอนช่วงเช้าๆตอนตอน ตอนช่วงบ่ายนะครับพอดีผมเข้าไปทำงานแล้วผมไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ ก็ ก็เลยขายไปนะครับพอขายไปปุ๊บก็โหวิ่งไปอย่างนี้เลยนะครับ TEAMG เองนะครับเวลาวิ่ง อันนี้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เก้าเปอร์เซ็นต์ บวกสองเป็นสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้อาจจะมีสิทธิ์ขึ้นอีกหนึ่งแท่งตรงนี้นะครับ ถ้ายังเล่นแบบเดิมนะครับที่ก็จะประมาณ เดี๋ยวลองวัดเป้าหมายดูนะครับ สองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับสำหรับรอบนี้นะครับ ก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ สาม บาทกว่า คือว่าไปค่อนข้างไกลนะครับ ถ้าว่าขึ้นไปที่ สองจุดเจ็ด แล้วลงมาสะสมนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะการเบรกตรงกรอบตรงนี้ไปนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ไม่ควรหลุดต่ำกว่า สองจุดสี่แปด นะครับสำหรับ TEAMG สองจุดสี่หก สองจุดสี่แปด นะครับ ตรงนี้ ถ้าย้อนกลับมานะครับ ก็ไม่ควรหลุดตรงนี้แล้วนะครับ คือถ้าหลุดต้องวิ่งกลับคืนนะครับ ก็จะน่าสนใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะตี trend line เป็นการประกอบ ชุดนี้นะครับ จริงถ้าตี trend line ชุดนี้แสดงว่า TEAMG เนี่ยมีสิทธิ์ลงกลับมาที่เดิมนะครับ ที่ประมาณสองสามสอง นะครับ แล้วก็ล้อกับ trend line ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับ ไม่ชัวร์นะครับ แต่ตรงเนี้ยคือมันมันมันถึงแล้วครับ ถ้าถึงอย่างนี้นะครับ TEAMG จะต้องทะลุนะครับ อย่างแรงเลยนะครับ ถึงจะน่าสนใจนะครับ แต่วันพรุ่งนี้เองไม่รู้ว่าเซตเองจะจะไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ไหว TEAMG จะไหลลงมากับคืนนะครับ ระวังด้วยนะครับ ดู WHA นะครับ WHA เองยังเป็น <coughs> กรอบของการ sideway นะครับ กรอบของการ sideway ตรงนี้ นะครับ อย่าหลุด สามจุดสองศูนย์ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระยะสั้นจริงๆก็ตรงนี้เลยครับ สามสามศูนย์ นะครับ กับ สามห้าสอง นะครับ วันนี้เรามี volume โผล่ขึ้นมานะครับ volume ปูดขึ้นมา อาจจะเป็นการ sideway อยู่ตรงกรอบนี้ก็ได้นะครับ การเก็งกำไรเองก็จะได้แค่ตรง สามจุดห้าสอง ก็อาจจะขายมาหรือไงครับ ก็เฝ้าเฝ้าดูนะครับก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เปิ้ลนะครับ เปิ้ลเปิ้ลก็ เบรกตัวกลับมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็กำลัง สะสมกำลังด้านบนนะครับ ปิด นะครับ ตรงกลางเป็นโดจิที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวหุ้นต่ำกว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นลงของมันเนี่ย จะจะค่อนข้างช้านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆรอไม่ได้ก็ไม่ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับตัวนี้ เพราะบางทีมันมันมันช้าเกินไปนะครับ นี่ครับ มันอาจจะใช้เวลายาวมาถึงตรงนี้ครับ ใช้เวลาเป็นหลายอาทิตย์นะครับ ถ้าไม่ก็คือจะวิ่งเลยนะครับ ก็คือไม่ควรเกินนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบหนึ่งอาทิตย์ครับ ถ้าวันพรุ่งนี้ไม่วิ่งก็ต้องทิ้งนะครับ ถ้าซื้อถ้า ขี้เกียจรอครับ CHG นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็ มาลุ้นกรอบด้านบนนะครับ นี่ สองจุดหกศูนย์ แล้วขึ้นไม่ไหวนะครับ แต่วอลุ่มเริ่ม เห็นได้ว่าวอลุ่มเนี่ยทะลุนะครับ ทะลุช่วงนี้มาแล้วนะครับ วอลุ่มดีมากนะครับ ก็ถ้าย่อตัวนะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจหรืออาจจะไปเลยตัวเนี้ย ก็ได้นะครับ วอลุ่มก็จะโผล่ขึ้นมาแบบมหาศาลอย่างเงี้ยครับ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับ CHG นะครับ แนวหนีตายจุดแรกก็คือ สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่านี้ไม่นะ ก็มารอรับด้านล่างนะครับ ก็คือ สองจุดสี่ ก่อนแล้วก็ สองจุดสาม นะครับ JKN นะครับ ยังคง ค่อยๆขยับตัวขึ้นไปทีนิดทีนิดนะครับ แล้วก็วอลุ่มแห้งลง นะครับ แต่ค่อยๆบวกครับ บวกลบค่าเขานะครับ ตัวนี้ ก็เป็นการไซด์เวย์ตรงนี้ครับ ถ้าทะลุ หกจุดสอง มาได้ตัวนี้อาจจะมองว่า ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับ JKN MINT นะครับ ตรง MINT เองก็หลังจากเบรกชุด นี้ไปได้นะครับ ก็ประมาณบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่า ตอนนี้กำลัง ค่อยๆไซด์เวย์ด้านบนนะครับ วันนี้มีวอลุ่มมานะครับ ก็ อืม ถ้าวอลุ่มมาแบบนี้ มองว่ายังนะครับสำหรับผมนะ ยกตัวขึ้นมาวอลุ่มมา อาจจะยังคงไซด์เวย์ตรงชุดนี้ก่อนก็ได้ครับ เหมือนกับวอลุ่มล่อนะครับ แต่มันก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ถ้ามันไปมันก็จะสวยนะครับกราฟ สามารถทะลุ ยี่สิบสองจุดหก ได้นี่ยิ่งสวยงามมากนะครับสำหรับมิ้นท์นะครับ RJH นะครับ RJH ตัวนี้กำไรดีนะครับของกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นลีดนะครับ ถ้าทะลุนะครับ ยี่สิบสาม บาทได้มอง ยี่สิบสี่ ไปก่อนเบื้องต้นครับ แล้วก็ ยี่สิบหก ส่วนใหญ่เวลาหุ้นมันขึ้นมันขึ้นประมาณ ถ้าเบรกทะลุกรอบประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะน่าสนใจ RJH ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับ KSL นะครับ KSL เองนะครับ ก็เหมือนจะพยายามเบรกตรงด้านบนนะครับ แต่ไม่ไหว ก็ไหลตัวกลับลงมานะครับ วันนี้ทำโดจิด้านล่างนะครับ ก็ต้องลุ้นครับว่าจะขึ้นจะลงนะครับ วอลุ่มลงนะครับ ตรงนี้วอลุ่มไฮมากกว่า น่าสนใจแล้วนะครับสำหรับ KSL แต่ระวังนะครับ ตอนนี้เราซื้อตะกรอบตรงนี้คือตรงกลางนะครับ ถ้าลงก็จะลงมาตรงนี้ครับ ด้านล่าง แต่ถ้าขึ้นก็จะขึ้นทะลุนะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย วาง position ในการเทรดดีๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สวัสดีนะครับผมระมัดระวังด้วยนะครับในแต่ละวัน